นะครับพร้อมไหมครับพบกับการดูแลชีวิตหนึ่งที่มีคุณค่าคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับธุรกิจประกันชีวิตครับขอเสียงปรบมือกับท่าน SEVP ครับคุณธีระชัย ศรีสุขใสครับอาจารย์ครับอะไรครับ
ดังๆครับผม ครับ ขอบคุณพี่พิสนนะครับแล้วก็ สวัสดีท่านวิทยากรและก็แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านน้องๆที่รักทุกทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านอีกครั้งครับก่อนจบนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมคงเริ่มต้นด้วยคำว่าโอกาสนะครับคำว่าโอกาสเนี่ย คนที่พูดเรื่องนี้ก็คือคุณเทียมโชควัฒนาเจ้าของสหพัฒนพิบูลจำกัดซึ่งเป็น ผู้ถือหุ้นในประเทศไทยของเรานะครับ โอกาสเขาบอกคุณเทียมบอกว่าโอกาสมีมาไม่บ่อยนะ ถึงแม้โอกาสมาแต่เราไม่มีความพร้อมเราก็ไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นได้ครับ เพราะนั้นสิ่งแรกสุดในวันนี้ก็คือต้องปรบมือให้กับผู้ที่ให้โอกาสเรานะชักชวนเราเข้ามาฟังสิ่งที่ดีๆในวันนี้นะครับปรบมือให้กับผู้ชักชวนท่านทุกคนนะครับ แนะนำให้เรามามีอาหารดีๆทานนะครับ มีวิชาการมีอาหารสมองให้เรานะครับสุดยอดวิทยากรวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าหลายท่านคงได้แนวคิดได้ความคิดนะครับโอกาสแรกก็คือโอกาสขอบคุณผู้ที่ชักชวนเราโอกาสที่สองก็คือเรื่องของโอกาสของธุรกิจท่านที่รักทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรานั้นตอนนี้มีประกันชีวิตคนไทยถือประกันชีวิตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมดผู้ถือกรมธรรม์ในประเทศไทยของเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านจากประชากร เจ็ดสิบ กว่าล้านนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าโอกาสยังอีกมากมายเลยถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆที่มีประกันชีวิตมากกว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถัวเฉลี่ยคนไทยถือกรมธรรม์ไม่ถึงหนึ่งกรมธรรม์ต่อคนนะครับ ในขณะที่ญี่ปุ่นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย สามถึงสี่ กรมธรรม์ต่อหนึ่งคนที่ถือกรมธรรม์สิงคโปร์สองกรมธรรม์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่านี่คือโอกาสที่สำคัญมากๆที่ตลาดนั้นยังกว้างมากๆสมัยผมเมื่อสามสิบปีที่แล้วมีประกันแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองตอนนี้ สี่สิบ นะครับคนเข้าใจประกันมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราเข้ามาฟังงาน Smart Success แบบนี้ ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น อย่างน้อยเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าถ้าคนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ นะเพราะคนที่ทำได้เมื่อกี้เนี่ยนะ ไม่ใช่มีหนึ่งสมองมีสองมือมีสองเท้าเหมือนเราเลยไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนไม่ได้มีอะไรที่วิเศษกว่าเราเลยเพราะนั้นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เพราะงานของเรานั้นมีตัวอย่างให้เห็นภาพเยอะแยะว่าคนที่สำเร็จเขาทำยังไงในโลกนี้หรือว่าในประเทศของเรามีคนสำเร็จในธุรกิจประกันที่ชี้เราเห็นว่าเขาทำสำเร็จเขามีรายได้หลายๆล้านเหมือนเมื่อกี้ รายได้ผมดูเมื่อกี้สิบสี่ล้านนะปีนี้หรือเปล่าปีนี้สิบสี่ล้านนะถามว่าคุณโบเป็นซุปเปอร์แมนหรือเปล่าไม่เป็นแต่ในขณะที่คนอื่นๆทำสำเร็จโดยไม่มีตัวอย่างมาก่อนเลย อะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นเขาผลิตไฟฟ้าแบบนี้เอดิสันไม่มีตัวอย่างมาก่อนว่าคุณผลิตไฟฟ้าหรือ ไอ้เครื่องบินแบบเนี้ยสองพี่น้องตระกูลไรเนี่ยไม่เคยมีตัวอย่างว่าคนเคยทำเครื่องบินมาก่อนหรือแม้สตีฟจ็อบส์ผลิต iPhone iPad พวกนี้ก็ไม่เคยเห็นว่าตัวอย่างมีแต่งานของเรามีคนทำตัวอย่างให้เราเยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกก็คือเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวของเราว่าถ้าคนอื่นเขาทำได้ เราต้องทำได้ครับ นะล้านเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเชื่อมั่นว่านะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้นะตัวต่อมาครับ เราวันนี้เราเข้ามาฟังซัมซุงที่คุณพิสนพูด เราต้องเชื่อมั่นในบริษัทของเรานะ ผมบอกเลยวันนี้ ในโลกนี้ไม่ใครไม่มีใครไม่รู้จักซัมซุง ซัมซุงคนรู้จักทุกบ้านในประเทศไทยของเรามีคนใช้สินค้าของซัมซุงทุกคน เพราะโลโก้เดียวกันเลยนะครับทุกอย่างเขาใช้สินค้าเพราะซัมซุงยิ่งใหญ่มากนะ บริษัทประกันในประเทศไทยสิบ ยี่สิบสามบริษัทรวมกันยอดขายสู้ ซัมซุงในประเทศเกาหลีหนึ่งบริษัทไม่ได้ยิ่งใหญ่ไหมยอดขายมหาศาลมากนะครับเพราะฉะนั้นซัมซุงยิ่งใหญ่เติบโตและนี่คือโอกาสที่สำคัญซัมซุงเติบโตแน่นอนแต่เราจะเติบโตไปพร้อมกับบริษัทหรือไม่อันนี้อยู่ที่เรานะแต่ผมบอกเลยว่านะวันนี้การพัฒนาการเติบโตการลงทุนบริษัทอื่นผมบอกเลยถึงจุดพีค ถึงถึงจุดพีคของมันแล้ว เขาไม่สนใจเขาจะยกเลิกแบบประกันเขาจะแบบทำอะไรเนี่ยนะเขาจะตัดสัญญาตัวแทนแต่ซัมซุงวันนี้เมื่อกี้คุณบอกก็บอกเราไม่ตัดสัญญาตัวแทนและวันนี้ซัมซุงมีแต่ลงทุนลงทุนแบบประกันมีทุกแบบจะแบบครั้งเดียวจะมีเงินคืนทุกปีจะมีเงินคืนทุกเดือนทุกอย่างวันนี้ซัมซุงนั้นลงทุนสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือ บริษัทเราเชื่อมั่นในบริษัทว่านะวันนี้ซัมซุงเติบโตแน่ๆนะครับเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในบริษัทเชื่อมั่นในอาชีพ วันนี้เราเห็นว่าอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเป็นอาชีพที่สุดยอดมากเมื่อกี้คุณโบก็บอกเลยใช่ไหมว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นงานเดียวที่เทียบได้กับห้าอาชีพหลักเลย หมอ วิศวกร ทนายความผู้ตรวจสอบบัญชีและตัวแทนประกันชีวิตที่ต้องสอบใบอนุญาตการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมันเป็นความรู้สึกว่าแบบมันมีคุณค่าของมันมากๆนะครับคือมัน หลายคนที่ รู้สึกว่ามองตัวแทนว่าโอ้ตัวแทนแบบเหมือนกับไม่มีเกียรติตัวแทนแบบน่ารังเกียจแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วอาชีพตัวแทนเป็นอาชีพถ้าศึกษาลึกซึ้งลงไปเป็นอาชีพที่ดีมากๆนะครับเป็นอาชีพที่ช่วยคนอาชีพที่ช่วยเด็กกำพร้าช่วยแม่ม่ายช่วยทุกๆคนนะครับถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือเป็นอาชีพที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับเชื่อมั่นในอาชีพว่าถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็คนหนึ่งก็ทำได้เช่นเดียวกัน เรามานั่งนึกมองดูว่านะ ถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลเราไปเยี่ยมคนที่โรงพยาบาลนะ คนญาติของเราป่วยนอนโรงพยาบาล ลองนึกภาพดูเราไปเยี่ยม ระหว่างกระเช้าดอกไม้กับเงินช่วยค่ารักษาพยาบาลเช็คช่วยค่ารักษาพยาบาลอันไหนที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด ถ้าเรานะไปเมื่อถ้าญาติของเราหรือญาติสนิทของเราเมื่อคืนเสียชีวิตนะในงานศพนะระหว่างเช็คเงินสดกับพวงหรีด ลูกค้า ญาติของลูกค้าเขาจะต้องการอะไรมากที่สุดก็แน่นอนเงินสดนะพวงหรีดของนายกรัฐมนตรีหรือจะสู้ เงินสดก้อนหนึ่งได้ นะเพราะนั้นงานของเรานั้นมันมีคุณค่ามากๆนะเรามีโอกาสนำเช็คเงินสดไปช่วยแม่ม่ายและเด็กกำพร้าให้เขาได้มีโอกาสที่ว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้งนะคนแก่คนหนึ่งเกษียณอย่างมีศักดิ์ศรีนี่คือคุณค่าของงานอาชีพของเรานะครับ คู่แข่งของเราคือใครครับ คู่แข่งของเราคือความตายความพิการความแก่ชราหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคือเราต้องไป พบลูกค้าก่อนคู่แข่งจะมาถึงมาความหมายก็คือว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปก่อนแล้วเขาก็ซื้อประกันไม่ได้ เขาเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็ซื้อประกันไม่ได้เขาเป็นโรคมะเร็งแล้วเขาก็ซื้อประกันไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคือไปพบลูกค้าก่อนคู่แข่ง เสมอที่จะมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเชื่อมั่นในตัวเองสองเชื่อมั่นในบริษัทสามเชื่อมั่นในอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้เราจึงเห็นได้ว่าน้องๆหลายคนไม่ว่าคุณฟลุ๊กไม่ว่าน้องโบหรือน้องณ ทั้งสามคนนี้วันนี้ให้ข้อคิดให้ข้อมูลกับเราที่เป็นประโยชน์มากที่สุดในงานอาชีพของเรานะครับ ผมคงจบด้วยเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่งนะครับ มี มีผู้ชายคนหนึ่งมีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปที่สำนักงานตัวแทน แล้วก็มีตัวแทนคนหนึ่งออกมาต้อนรับ ก็เชิญลูกค้าไปนั่ง ลูกค้าบอกผมมาขอซื้อประกัน นะครับ ตัวแทนก็กุลีกุจอบริการพาพาลูกค้าไปนั่งนะแล้วก็จัดการเขียนใบคำขอเขียนทุกอย่างช่วยลูกค้าจัดการนำเงินส่งบริษัทเรียบร้อย แล้วก็เดินมาส่งลูกค้า ที่ประตู แต่ก่อนที่จะ ส่งลูกค้ากลับก็เลย นึกในใจว่าต้องถามลูกค้าว่าทำไมลูกค้าถึงมาซื้อประกันเอง คุณลูกค้าครับทำไมคุณลูกค้าถึงมาขอซื้อประกันเองครับ ลูกค้าบอกว่าอ๋อคุณอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มีครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่ มีความสุขมากๆสามีภรรยาและมีลูกสามคน ครอบครัวนี้สามีเป็นคนรับผิดชอบไปทำงานนะเช้านะกลับเย็นเช้ากลับเย็นทุกวันนะเป็นปกติแบบนี้นะครับอยู่กันอย่างมีความสุขมาก วันหนึ่งไม่กลับบ้าน ทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังไม่กลับ สองทุ่มก็ยังไม่กลับ สามทุ่มก็ยังไม่กลับภรรยากระวนกระวายใจมากเพราะปกติกลับมาแล้วตั้งแต่ห้าโมงนะครับรอ อย่างกระวนกระวายสักครู่ได้ยินเสียงโทรศัพท์กริ๊ง เธอไม่ดีรอรีบไปรับโทรศัพท์ทันที ปรากฏว่าเป็นโทรศัพท์จาก มาถึงเธอจริงๆโทรจากโรงพยาบาลตำรวจนะ น่าจะเป็นสามีของคุณตอนนี้ สามีของคุณเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเธอไม่ดีรอจูงลูกสามคน นะครับ จูงลูกสามคนขึ้นรถแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาลตำรวจทันที ปรากฏว่าพอไปถึงปรากฏว่าใช่เป็นสามีของเธอจริงๆนะครับ หมอบอกว่าต้องการเลือดด่วน ต้องการเลือดด่วนเพราะก็เกิดไปต้องการเลือดด่วนภรรยาบอกว่าโอเคเอาเลือดเอาตรวจเลือดฉันไปเลยปรากฏว่าเลือดไม่ใช่กลุ่มที่ต้องการ ลูกสาวคนโตไปถึงตรวจปรากฏว่าก็ใช้ไม่ได้ลูกคนรองปรากฏว่าก็ใช้ไม่ได้ในขณะที่ แม่ลูกลูกสาวคนโต และลูกคนกลางเนี่ยกำลังเดินไปให้เลือดเด็กน้อยๆสี่ขวบเป็นลูกสาวคนเล็ก เดินไปหาคุณหมอและบอกคุณหมอว่าคุณหมอคะ คุณหมอคะเอาเลือดของหนูไปเลยค่ะนะหนูตายไม่เป็นไร แต่ถ้าพ่อหนูตาย แม่หนูพี่หนูตายไปด้วยคุณหมอคะคุณหมอเอาเลือดหนูไปเลยค่ะ ลูกค้าคนนี้ถามตัวแทนว่าคุณรู้ไหมผู้ชายคนนั้นเป็นใคร นะคุณรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร นะปรากฏว่า คุณรู้ไหมผมลูกลูกค้าคนนั้นผู้ชายคนนั้นคือตัวผมเองไง เด็กสี่ขวบยังรู้เลยว่าหัวหน้าครอบครัวมีความสำคัญและถ้าผมไม่รู้ผมบ้าหรือเปล่าครับ นี่คือสาเหตุที่ผมมาตัดสินใจซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตครับ ปรบมือให้กับผู้ชายคนนี้นะครับ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เยี่ยมยอดมากๆครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณค่าของการประกันชีวิตนะประกันชีวิตมีความจำเป็นต่อทุกๆคนต่อทุกครอบครัวนะและทุกๆคน เราไม่ขายประกันชีวิตก็มีคนอื่นไปขายนะเขาไม่ซื้อกับเราก็ต้องซื้อกับคนอื่นเพราะนั้นขอให้น้องๆทุกคนจงนำคุณค่าสิ่งเหล่านี้ออกไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนให้เขามีประกันมีสวัสดิการและมีความคุ้มครองทั้งประเทศนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ปรบมือกับครับคุณธีระชัย ศรีสุขใสครับดังๆครับ ผู้นำเสนอนะครับแนวคิดของประกันชีวิตครับพิธีอยู่นิดนึงครับอ่ามอบจากลูกนะครับในทีมครับนะครับปรบมือเลยครับเป็นเกียรติให้ท่านวิทยากรครับรับช่อดอกไม้นะครับยอดเยี่ยมมากทั้ง ท่านนะครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับนะครับช่วงลำดับต่อไปนะครับเราจะมาร่วมนะครับขอบคุณวิทยากรร่วมกันพร้อมไหมครับ และก็จะมาแสดงความนะครับยินดีกับแชมป์ในวันนี้ของเรานะครับจากครั้งที่แล้วที่มางานใหม่ท่านสามารถนะครับได้รับรางวัลนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ต่างๆที่มาแชร์กันไอเดียวันนี้อีกตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาดีไหมครับ ไอเดียนี้ดีไหมครับซัมซุงมั่นคงไหมครับ พร้อมที่จะเป็น partner กับซัมซุงนะครับสินค้าประกันชีวิตวิทยากรทุกท่านทั้งสี่ท่านยอดเยี่ยมไหมครับปรบมือดังๆครับ Smart Success คนอื่นทำได้คุณก็ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดีช่วงหลังนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเตรียมตัวรับของที่ระลึกพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม ชัวร์นะครับขอคืนเวทีนี้นะครับ Smart Success นี้ให้กับพิธีกรของเราครับอาจารย์ลี่ครับคุณนิชลีครับขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะทุกท่านคะวิทยากรสุดยอดไหมคะ สุดยอดแค่นี้เหรอคะสุดยอดไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรอีกครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านวิทยากรรับรางวัลบนเวทีนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านแรกค่ะ ท่าน E ท่าน SEVP คุณธีระชัย ศรีสุขใสนะคะ และท่าน เอส วี พี คุณกันธนาชุติยาพงศ์ขึ้นมาด้านบนเวทีเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ท่าน เอส วี พี คุณนัญญาณสเลรัตน์นะคะ แล้วก็ท่าน เอ แอล นะคะ คุณรัชกรแก้วการวัฒนาค่ะ เชิญมารับรางวัลบนเวที
ขอเสียงปรบมือครับเลยครับยกมาเลยยกมาเลย ยกมาเลยนะ โอเคมาแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับอ่ามาเลยมาเลย
ค่ะเรียงลำดับมารับรางวัลได้เลยค่ะ
ความ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะคะสำหรับวันนี้
โอเคได้นะได้นะมานะเชิญนะ โอเค